อ่านโดยนักเรียนเมธาสิทธิ์ กฤษดาพลพิพัฒน์
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท มาตุนาถราชินีอดิศัย พระบารมีคุ้มเกล้าชนชาวไทย พระเกียรติไกรเกริกฟ้าก้องธาตรี ปิ่นนาครนคเรศเกตมงกุฎ เปรียบประดุจจันทราเลิศราศี คู่บุญญาสุริยง องค์จักรี ปัทวีร่มเย็นเป็นนิรันดร์ ทรงกอบกิจอุทิศให้ไทยทั้งชาติ ประชาราษฎร์เปรมปรีมีสุขสันต์ น้ำพระทัยทะเมตตาคุณานันท์ ทรงมุ่งมั่นสร้างสุขให้ทุกคน ทรงรังสรรค์รักษาศิลปาชีพ ดังประทีปเลิศคุณค่ามหาผล ราชกิจเพื่อเชิดชูภูวดล ประชาชนภักดีศิรกราน ขอเทพไทยอวยพระพรสุนทรสวัสดิ์ ประนมหัตถ์ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพระชนยืนยังจีรังการ เกษมสารยิ่งยงทรงพระเจริญ มาเซอร์นิมิตกิติบริรักษ์ร้อยกรอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ